น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวย ทุกท่านนะคะ ทีเด็ด7สีชอบหลังชั่งวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะ ตื่นสายฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มา วันนี้ขออนุญาตเอาแบบรวบรัดเนาะมาดูแค่น้ำหนักข้อมูลมวยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงจริงใจ 100%น้องแบ๊วการันตี add ID ไลน์มานะคะ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งหรือจดติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ ทางเลือกใหม่ของคนมวย พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการมากว่า 3 ปีค่ะ ก็มาดูรูปภาพเนื้อตัว ชอบหลังชั่งมวยไทย7สีนะคะ ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีล่าสุดนะคู่ที่1นะคะอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซเจอแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะพิกัดชก112 ปอนด์อนันตชัยมาพอดีนะคะ เมื่อเช้าแคมารูนมาเกิน 0.2 ค่ะ และคู่ 2 เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเจอกับพายพยัคฆ์ทตพัฒนารายพิกัดชก112 ปอนด์นะเมื่อเช้าเพชรรุ่งโรจน์มาเกิน 0.2 ค่ะ และพายพยัคฆ์มาเกิน 0.4 ค่ะ และคู่ 3 รองคู่เอกแสนวริศเบนซ์พระราม 2 เจอกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้พิกัดชก125 ปอนด์เมื่อเช้าแสนวริศมาเกิน 0.2 ค่ะ ส่วนดาบดำมาเกิน 0.6 และคู่ 4 9กะลัดสอเทียนโพเจอกับด่วน 1 ชูทางด่วนนะพิกัดชก140 ปอนด์เมื่อเช้า9กะลัดมาเกิน 0.6 ส่วนด่วน 1 นะคะมาพอดีเวทค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลมวยดีๆ และรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทยเกียรติเพชรและขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ มาฟังข้อมูลมวยและตัวเลขน้ำหนักชกของนักมวยแต่ละคนดีกว่าค่ะ ก็วันนี้ไหนๆก็มาสายแล้วนะคะ ดีกว่าไม่มาขออนุญาตแบบรวบรัดเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะคะ เสียงฝนนะคะ คู่ที่1ค่ะ อนันตชัยลานาวอเตอร์เจอกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะพิกัดชก170 ปอนด์คู่นี้คนแพ้ก็ยังมีสิทธิ์ไปลุ้นต่อนะ เมื่อเช้านะ แต่ละคนนะเจ้าอนันตชัยมาพอดีนะ ส่วนเจ้าแคมารูนนะมาเกินนะคะ นิดหน่อย มาเกิน 0.2 นะคะก็เป็นมวยเข่าทั้งคู่ สไตล์มวยเข่าครบเครื่อง ก็ดูขยันทั้งคู่นะ ก็แคมารูนก็น่าจะดูช้ากว่านิดหน่อยนะ ตามเชิงเลยนะคะ พิกัดชกวันนี้ 112 ปอนด์นะ หนูมองว่าตั้งแต่แคมารูนเขาเพิ่มเวทมา เขาจะมาจาก 106 ปอนด์นะ ที่หนูดูมานะ 106 ปอนด์เขาก็เคยชนะน็อกใครมานะ แล้วก็ล่าสุดเขาเคยแพ้เจ้าฮาดิสมา 110 ปอนด์หลังจากแพ้ฮาดิสมาเขาไม่เคยแพ้ใครนะ พิกัดชกของเขา 111 ปอนด์และเขาชกมันได้ดีมากๆในพิกัดชก 112 ปอนด์นะ คู่นี้ก็อย่างที่บอกนะคะ รูปร่างเนื้อตัวนะ เตี้ยสั้นกว่ากันนิดหน่อยนะ ดูอนันตชัยหนาใหญ่กว่านิดนึงนะ ก็ตามมุมมองหนูนะเป็นมวยเข่าทั้งคู่ อนันตชัยเป็นมวยขวาจากที่เขาชนะราชศักดิ์มาหนูมองว่า ก็ชนะมาปกติมาตรฐานนะคะ เจ้าราชศักดิ์หมดแรงนะ ช่วงยก3ราชศักดิ์ฮึดสู้นะออกแข้งโยนยาวๆนะอนันตชัยแลดูราคาตื้นขึ้นมาทางราชศักดิ์นะคะ แล้วพอเข้า 4-5 ก็มาหมดไปปลายอีกนะ ก็เลยทำให้อนันตชัยชนะเข้ามา ส่วนแคมารูนนะมาตรฐานมวยไทยนะไม่หมดนะ เป็นมวยซื่อๆจืดๆน่าจืดๆนะ ยืนมวยไม่ค่อยสวยนะเหมือนไม่ดุนะคะ แต่จริงๆเป็นมวยขยันนะคะ แล้วมีลูกพิ้วหลบ แล้วก็เวลาที่เขาดึงขามาได้นะ หรือกระชากขึ้นคอดึงลงมานะคะ หรือมีโอกาสประกบตีคู่ต่อสู้นะ แถมด้วยศอกแถมด้วยเข่าตลอดขยันออกอาวุธนะคะ ตามเชิงนะ ก็อนันตชัยเขามวยใต้นะคนใต้เขารักกันนะคะ มวยรอบมันก็ธรรมดานะคะ ราคาจะไปทางเขานะคะ ส่วนตัวชอบไปที่แคมารูนค่ะ การผ่านมวยนะ 70 ครั้งนะ ส่วนเจ้าอนันตชัย 38 ครั้งนะ แต่เรทเปิดเป็นต่อนะ ในมุมมองหนูนะ หนูก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไง หนูมองว่าที่เรทเป็นต่อ เพราะว่าคนเซียนเล่นเขาชอบเขาด้วยนะคะ เป็นศึกอื่นใช่ไหมมาชกธรรมดาคนจะเชียร์เขาเยอะนะ ก็ดูจากที่เขาแพ้มา 3 คนรวดนะ เป็นมวยเข่าทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะ เจ้าอนันตชัยนะ แพ้เจ้าสิงห์ดำแพ้เจ้าอะไรนะ หลายๆคนแล้วก็ที่แพ้น็อกเจ้าอะไรนะ อะไรศึกๆนี่แหละหนูจำชื่อไม่ได้นะ โดนเข้าลำตัวบ่อยๆ เขาไม่ยอมบังแข้งนะคะ เขาก็หล่นลงไปเฉยๆนะคะ แล้ววันนี้มาเจอมวยขยันออกอาวุธและก็แถมด้วยศอกแถมด้วยเข่าออกแข้งได้ดีอย่างแคมารูนนะ หนูมองว่าไม่มีอะไรเป็นรองเลยกระดูกมวยก็ผ่านมวยมา 70 ครั้ง ดูเยอะกว่านะ ถ้าจะดูเป็นรองก็คือเจ้าอนันตชัยมีหมัดนะ ขยันออกอาวุธ ถ้าหมัดโดนหมัดเข้าลำตัวเหมือนที่เขาแพ้เจ้าฮาดิสมาวันนั้นนะ มองว่าเขาลืมเก่งท้องนะคะ พอโดนเข้าลำตัวดูยุบดูช้าไปก็เลยแพ้ฮาดิสไปคู่นี้นะ หนูมองว่าจุดอ่อนอยู่ที่ลำตัวทั้งคู่นะ ใครเข้าหลุดเข้าหลวมนะ โอกาสมียุบมีช้ามีแพ้ได้นะคะ แต่ส่วนตัวมองว่าแคมารูนดูหลากหลายกว่า แค่เป็นมวยหน้านิ่งๆ ดูแบบจืดๆชืดๆเลยดูไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะ แต่เขาหักปากกาเซียนชนะเงาอีทีมาแบบขาดลอยแล้วนะคะ ลูกขวางหน้าแล้วดันแทงมีทั้งคู่ค่ะ แต่ลูกออกสวนนะ ใครวิ่งเข้าหา คนไหนดักเตะดักแทงแม่นกว่ากันคนนั้นแหละ แพ้ ชอบมากๆ ชอบไปที่แคมารูนลองไปค่ะ และคู่2นะ เพชรรุ่งโรจน์เจอกับพายพยัคฆ์นะคะ พิกัดชก112 ปอนด์นะเมื่อเช้า เพชรรุ่งโรจน์มาเกิน 0.2 ส่วนพายพยัคฆ์มาเกิน 0.4 นะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะ มวยขวาเจอกับมวยซ้ายนะคะ คู่นี้นะก็อย่างที่บอกในเกมสนุกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเข้าทางเจ้าพายพยัคฆ์นะคะ เขาเป็นมวยซ้ายมาเจอมวยขวาเขาจะออกอาวุธคล่องครบเครื่องเลยนะคะ คู่นี้นะกระดูกการผ่านมวยนะ เจ้ามุมน้ำเงินพายพยัคฆ์ดูเป็นรองนะ60 ครั้งส่วนเพชรรุ่งโรจน์เขา100 ครั้งนะคะก็เป็นมวยอาชีพนะก็ช่วงหลังๆมาแข็งแรงนะคะเวลาโดนสับศอกหล่นลงไปนะกรรมการนับไม่ทันนะรีบฟื้นขึ้นมายืนสู้ต่อนะคะถือว่าเก่งมากๆนะจุดนี้เป็นจุดขายเลยนะคะแล้ววันนี้นะก็บอกอย่างที่บอกนะคะก็ไม่มีอะไรมากมวยคู่นี้นะคะ ก็ดูถ้าดูจากข้อมูลมวยเพชรรุ่งโรจน์ก็ดูดีกว่านะความหนักแรงนะความหนักแรงอยู่ที่เพชรรุ่งโรจน์กระดูกมวยนะคะแต่พายพยัคฆ์หลังๆมาโตมาหลังจากที่พ่ายเจ้าจีรวัตรที่ ช่อง7นะคะพ่ายน็อกยก4เพราะหมดแรงนะยก1 2 3โต้ได้ดีนะวันนั้นเป็นมวยแทนเขาก็ขยับขึ้นมาชก110 112 ปอนด์นะเขาก็ยังไม่แพ้ใครนะคะแล้วมวยตัวนี้นะคะถ้าสมมุติมาเจอมวยซ้ายมวยขวาเจอกันเขาก็จะเข้าสไตล์ยอดไอแอดอย่างที่หนูบอกนะคะยอดไอแอดผิวแบบตบแปะตบแปะนะคะแต่อาวุธ ความเป็นมวยนะคะอาวุธการออกอาวุธอาจจะเบากว่าถ้าเขามาแบบนิ่งๆเพราะยิ่งโตยิ่งนิ่งจาก3ไฟล์ล่าสุดที่เขาชนะมานะเขานิ่งเขายืนนิ่งเล็งๆแล้วชกไปทีเดียวนะ กดคู่ต่อสู้หล่นร่วงน็อกได้นะคะถ้าเขามาในเกมมาแบบเงาะเงาะแล้วเล็งนะคะแล้วเจ้าเพชรรุ่งโรจน์มาเงาะเงาะแล้วเล็งโต้กันแบบจ้องตากันหนูมองว่าโอกาสที่พายพยัคฆ์จะพลิกชนะได้มีสูงเพราะว่ายิ่งช้ายิ่งเล็งอาวุธของพายพยัคฆ์ยิ่งหนักแต่ถ้ามาแบบว่าเจ้าเพชรรุ่งโรจน์มาแบบรัวๆรีบปิดเกมหรือแบบว่ามาชวนแลกชวนบวกอะ ซ้ายขวาซ้ายขวาตบแปะตบแปะอาวุธความหนักแรงของเจ้าพายพยัคฆ์จะดูเบากว่าที่เขายืนเงาะเงาะแล้วเล็งนะคู่นี้ก็ตามเกมเลยนะคะก็ชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์นะกระดูกมวยแข็งกว่านะแต่ถ้าในเกมเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นะไม่มาชวนน้องแลกบวกไม่แลกไม่บวกมาเล็งเงาะเงาะเล็งนะโอกาสที่เจ้าพายพยัคฆ์จะพลิกขึ้นมาเอาชนะก็ได้สูงดูไปตามเกมค่ะตามข้อมูลก็ชอบไปที่มุมแดงนะกระดูกมวยการผ่านมวยหนักแรงกว่าเยอะถ้ามาแบบทีต่อทีแลกกันบวกกับบวกกันรวดเร็วรัวรัวรัวความหนักแรงความครบเครื่องของเพชรรุ่งโรจน์ดูดีกว่าเยอะฟันธงค่ะ คู่นี้ดูจากเส้นกราฟนะความพร้อมนะอยู่ที่แดงนะความสดอยู่ที่น้ำเงินช่วงการชกเท่ากันนะคะประสบการณ์แดงดูดีกว่าการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่แดงแรงพละกำลังอยู่ที่แดงความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะคะโอกาสชนะ 92% นะมุมแดงนะเพชรรุ่งโรจน์จะชนะนะพายพยัคฆ์มีโอกาส 89% นะก็ตามที่หนูบอกนะ สังเกตแค่ในเกมนะคะพายพยัคฆ์จะมีโอกาสชนะก็ต่อเมื่อเจ้าเพชรรุ่งโรจน์มาเล็งเงาะเงาะจ้องตากันแบบออกอาวุธยืนเล็งเหมือนมวยฝีมือแบบข่มกันน่ะความหนักแรงของอาวุธเจ้าพายพยัคฆ์จะเพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนรุนแรงแม่นยำทันทีนะถ้าชวนแลกกันทีต่อทีเพชรรุ่งโรจน์ดูดีกว่าค่ะ ส่วนคู่3รองคู่เอกนะคะก็เอาแบบรัวๆเลยนะเดี๋ยวไม่ทันแสนวริศเจอกับดาบดำนะเมื่อเช้าแสนวริศมาเกิน 0.2 ส่วนดาบดำมาเกิน 0.6 นะตามเส้นกราฟนะความพร้อมเขาชี้ไปที่มุมน้ำเงินนะคะพร้อมกว่า ก็ห่างเวทีไป ไม่นานนะเดือนกว่าเองนะความสดนะอยู่ที่แดงนะคะก็ช่วงการชกนะแดงดูดีกว่านะประสบการณ์น้ำเงินดูดีกว่าการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่น้ำเงินนะคะ แรงพละกำลังอยู่ที่แดงนะคะความทนทานแข็งแกร่งอยู่ที่แดงเท่ากันโอกาสชนะเขาชี้ไปที่น้ำเงินนะคะ 90% นะส่วนแดง 89% นะเขาชี้ไปว่าน้ำเงินมีโอกาสชนะห่างกันไม่ไกลนะคะก็ได้กันคนละแบบนะแต่แรงพละกำลังเขาชี้ไปที่แดงนะดูจากฟอร์มการชกนะแดงนะคะตั้งแต่ปี 67 นะคะ เคยแพ้มาครั้งเดียวแพ้เจ้าอะไรนะเจ้าลูกช้างนะคะแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยแพ้เลยนะคะชนะมาตลอดนะคะแล้วก็มีชนะน็อกบ้าง ชนะน็อกมวยครบเครื่องมาบ้างแล้วก็หลังๆมา4ไฟนะมาเสมอกับจอร์จนะทำมันได้ดีนะคะก็ตามข้อมูลมวยนะการผ่านมวยเท่ากัน100ครั้งนะคะเป็นมวยบุรีรัมย์เจอกับ101นะคะ21ปีนะสดกว่านะมุมแดงนะคะก็เป็นขุนเข่าเขย่าขวดนะเป็นมวยฝีมือวันนี้เจอกับมวยเข่าเหมือนกันแต่เก๋าเตะหนักต่อยแรงความครบเครื่อง มีหนักกว่าดุกว่านะคะอยู่ที่หัวใจเจ้ามุมแดงนะแต่หนูมองว่า มวยอย่างเจ้ามุมแดงแสนฤทธิ์เขามีความ เขาเรียกอะไรอะกลัวเจ็บกลัวอะไรเขาจะเอาตัวเองรอดได้นะ ความเป็นมวยฝีมือนะต้นๆนะยืนให้อยู่นะไม่หล่นไม่ร่วงนะปลายๆมามีลูกตุกติกมีลูกกลัวเจ็บกลัวหล่นนะคะเขาจะไหวพลิ้วสามารถเอาชนะมวยครบเครื่องมวยดุอย่างดาบดำที่เตะหนักต่อยแรงนะคะจะใช้ความฉลาดกว่านะคะ เชิงมวยที่เป็นมวยฝีมือกว่านะเอาชนะดาบดำไปได้ค่ะฟันธง และคู่สี่คู่เอกของรายการนะคะก้าวกระหลัดสอเทียนโพเจอกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะเมื่อเช้านะก้าวกระหลัดมาเกิน 0.6 ส่วนชูหนึ่งนะคะก็มาพอดีนะในเส้นกราฟความพร้อมเท่ากันความสดแดงสดกว่านะ ช่วงการชกน้ำเงินสูงกว่านะคะดูดีกว่านิดๆนะไม่ไกลกันประสบการณ์แดงดีกว่านะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักชี้ไปที่น้ำเงินแรงพละกำลังชี้ไปที่น้ำเงินความทนทานแข็งแกร่ง ก็เท่ากันนะคะโอกาส 94% เขาชี้ไปที่มุมน้ำเงินจะชนะนะคะแต่มุมแดงเคยชนะมานะเขาชี้ไปที่ 89% เองนะคะความพร้อมนะคะ26 วันเท่ากันนะเคยชนะกันมาที่ มวยไทยสัญจรช่อง มวยช้างสัญจรหรืออะไรสักอย่างนะคะที่ทางใต้นะคะหนูมองว่ากินกันปลายๆเบียดๆนะคู่นี้หนูสังเกตการชกมวยของคู่นี้นะหนูมองว่าเป็นมวยแพ้ทางกันนะคะแต่เรทเปิดให้น้ำเงินเป็นต่อนะหนูก็มองว่าก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าลูกพี่ดีนะมีพี่หนึ่งชัยวัฒน์นะคะพี่หนึ่งชัยวัฒน์หนูก็ติดตามพี่เขามาหนูก็มองว่าเครดิตการแบบว่าความเป็นลูกพี่ราคาน่าจะเป็นต่อเพราะว่าลูกพี่ดีนะคะไปชกไหนไม่ต้องกลัวใครนะก็140 ปอนด์มองว่าเป็นน้ำหนักชกของเจ้าด่วนหนึ่งนะหนูก็มองว่า ด่วนหนึ่งเคยแพ้มาแต่ว่า ดูจากพิกัดชกอันนี้ก้าวกระหลัดเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนะ แต่เคยชนะมามวยคู่นี้จะแพ้ทางกันนะคะ มั่นใจไปที่ก้าวกระหลัดมั่นใจมากๆนะ ลูกพี่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ มวยแพ้ทางกันยังไงก็แพ้ ชอบไปที่มุมแดงค่ะ เอาแบบรวบรัดเลยไม่มีอะไรมากคู่นี้ชอบมากๆ ฟันธง ทีเด็ดเจ็ดสีชอบหลังชั่งแบบรวบรัดนะคะวันนี้มาช้าดีกว่าไม่มานะ คู่ที่หนึ่งนะใครหลุดใครหลวมนะคะลำตัวไม่ดีทั้งคู่นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ มันมีโอกาสออกได้ทั้งสองนะคะ หนูชอบไปที่แคมารูนตามที่พูดไว้เยอะๆเลยชอบมากๆ ชอบสุดๆ ให้เป็นมวยเทวดาค่ะ และคู่สองนะคะ ชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์นะ กระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะ ขอแค่ในเกมอย่ามาเต้นเยาะๆเล็งๆนะคะ ถ้าเล็งกันออกอาวุธยิ่งช้า ยิ่งเล็งนะคะพายพยัคฆ์ยิ่งเพิ่มความหนักแรงของอาวุธขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้ามาแบบบวกกันทีต่อทีนะพายพยัคฆ์เขาจะอาวุธเบากว่า คู่นี้ชอบไปตามข้อมูลมวยชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์ค่ะ แต่ก็มีโอกาสพลิก ก็ตามที่หนูให้สังเกตเลย และคู่3ชอบไปที่แสนวริศและ IQ มวยความฉลาดจะเอาตัวเองรอดได้จะชนะดาบดำค่ะ และคู่4มวยแพ้ทางกันยังไงก็แพ้นะคะ ลูกพี่เก่งลูกพี่ดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> ชอบไปที่ก้าวกระหลัดสอเทียนโพชอบมากๆ ชอบสุดๆ ชอบไปที่มุมแดงค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะ ขอบคุณพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย แล้วก็รักหนูเอ็นดูหนูชอบหนูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่มวยจบค่ะ
บ่แม่นละหมอเดาเดลาบ่แม่นละหมอเดาเดลาบังออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำ